สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ รายการพระเครื่องเรื่องง่ายดำเนินรายการโดยสมชายน้อยสาครวันนี้เราก็มานั่งคุยกันใครมีคำถามเรื่องพระเครื่อง ใครมีคำถามเรื่องประวัติศาสตร์นะครับผมยินดีตอบให้นะครับเอาตอบแบบสดๆกันก็ได้นะ เราจะได้ มองเห็นว่า ความจริงมันคืออะไรนะ ก่อนเข้ารายการมาเมื่อกี้ก็ได้ พบ เรื่องด้อยค่าชาติตัวเองอีกแล้วนะ ก็เรื่องของมีอาจารย์ท่านหนึ่งนะท่านด้อยค่าในเรื่องของเพลงชาติ ไทยอ่ะนะ ท่านอาจารย์สศิวลักษณ์ ท่านพูดถึง เพลงชาติเราอ่ะมันคล้ายๆกับว่าเป็น ชาตินิยมเกินไปนะปลุกระดมชาตินิยมเกินไป จริงๆผมว่ามันถูกแล้วนะ ถูกแล้วตรงที่ว่าเรา ให้คนรักชาติก็ถูกแล้วเพราะว่าสยามประเทศเนี่ยมันรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยจริงๆมันมีคนหลายเผ่ามีคนร้อยเผ่าในอดีตนะ ผมว่าท่านไม่รู้ว่าท่านรู้หรือเปล่านะท่านมีความรู้เรื่องของ อารยธรรมดั้งเดิมประวัติศาสตร์ดั้งเดิมของชนชาติสยามเราหรือเปล่าว่าเราประกอบด้วยชนร้อยเผ่านะดังนั้นเนี่ยมันจะมีคนหลายๆประเภทแม้กระทั่งกะหลงกะเหลี่ยงอะไรพวกนี้ภายใต้ พระบรมโพธิสมภารของกษัตริย์สยามนะเรามีเมืองอยู่พันเมืองตามที่จีนบันทึกไว้ จีนเนี่ยพอ เขาเกิดมามีประเทศเนี่ยประมาณ 2,000 กว่าปีนะ ใน 2,000 กว่าปีเขาบันทึกแล้วว่าเราอ่ะมีประเทศประเทศหนึ่ง มีกษัตริย์ผู้หนึ่ง ผู้เดียวนะ อยู่ใต้ทะเลจีนใต้ก็คืออยู่ใต้เขาอ่ะปกครองเมืองก็คืออาณาจักรพันเมืองพันอาณาจักร มีดินแดนกว้างใหญ่ไพศาล เทียบเท่าจีน หมายถึงว่าปกครองราชาพันคน ราชาเนี่ยแปลว่าเจ้าเมืองนะไม่ใช่แปลว่ากษัตริย์ อาณาจักรก็แปลว่าเมืองหรือจังหวัดไม่ได้แปลว่าประเทศ ดังนั้นเนี่ยสยามเนี่ยมันประกอบด้วยคนร้อยเผ่าไปเย่ ตั้งแต่ฟิลิปปินส์ขึ้นไป12 พันนาจรดอินเดียนู่นน่ะ ทางใต้ก็ลงไปนะประเทศที่เกิดใหม่ประเทศที่เกิดใหม่ หลังยุคล่าอาณานิคมทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นบูไนอะไรเนี่ยเป็นดินแดนของสยามมาก่อนทางใต้นะทั้งหมดเลย ดังนั้นเนี่ยการที่เราร้องเพลงชาติเนี่ยผมว่าแต่งได้ดีแล้วนะผมว่าแต่งเรารวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยใครจะอยู่เป็นไทยก็อยากจะอยู่ก็อยู่นะ ใครจะไม่อยากอยู่ก็ไม่ต้องอยู่ หรือว่าคนพูดไม่อยากจะเป็นคนไทยไม่อยากอยู่ ก็ไม่มีใครบังคับนะไปหาสัญชาติใหม่อยู่ก็ไม่เป็นไรมึงจะไปอยู่ชนชาติไหนใหม่ๆเนี่ยมึงก็ไป ไม่ต้องมาด้อยค่าแล้วก็มา หาว่าไอ้นี่ การรักชาติมันไม่ดีตรงไหน การชาตินิยมมันไม่ดีตรงไหน ทุกวันนี้ที่เราไปไม่ไหนไม่มาไหนอะไรเนี่ยก็เพราะว่ามีคนที่คอยด้อยค่า แล้วคนที่ด้อยค่ามันก็เป็นคน ที่เป็นนักวิชาการชาติเราเองเนี่ยแหละที่มันด้อยค่าบนความที่มันไม่รู้ความจริงอะไรเลย จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าชาตินิยมเนี่ยมันดีมันไม่ดีตรงไหนอ่ะคุณเห็นไหมใน YouTube อ่ะฝรั่งไม่ยังงงแล้วมันยังชื่นชมกับเรานะ6 โมงเย็นเนี่ยเคารพธงชาติ8 โมงเช้าเคารพธงชาติ พอเพลงขึ้นปุ๊บทุกคนยืนตรงหมดเลยฝรั่งฝรั่งมันหยุดหมดเลยเขาชื่นชมอ่ะ มันเป็นวัฒนธรรมที่ดีอารยธรรมที่ดี หรือมึงอยากจะไม่เคารพมึงน่าเบื่อก็แล้วแต่มึงจะทำตัวเป็นแปลกประหลาดจากคนอื่นเขาก็แล้วแต่ เขาชื่นชมนะ ผมไม่เห็นมีใครคนไหนเลยบอกว่าไอ้เพลงชาติแม่ง มีแต่คน แหมมีพวกไอ้คนไทยเองนี่แหละด้อยค่านะ ด้อยค่าชาติตัวเองและพยายามจะใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าด้อยค่า คือพยายามหาอะไรมาโดยเฉพาะไอ้พวกนักประวัติศาสตร์นะไอ้นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์เนี่ยผมแม่งเบื่อกับพวกมัน อวยเขมรอวยเขมรหรือไม่ก็พยายามจะหักล้าง เรื่องราวที่แบบว่ามันเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจของเรานะ กลับไปหักล้างอย่างเช่นไอ้ ผมเห็นแวบๆไอ้ลอยกระทงอ่ะ ก็บอกสุโขทัยอ่ะ ไม่นางนพมาศไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยไม่ได้สร้างไม่ได้มีอารยธรรมอะไรเงี้ย จริงไม่ใช่ ผมก็บอกเลยว่าไม่ใช่ ผมยอมรับเขานะแต่ว่าคุณต้องมีหาหลักฐานเหตุผลมารองรับด้วย จริงๆนะนพมาศอะไรเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วก็ผมบอกแล้วสุโขทัยไม่ได้เป็นประเทศไม่ใช่เป็นกษัตริย์คนตั้งกรุงแรกของ คนไทย ที่อยู่ที่กำแพงอ่ะนั่นแหละ อย่างน้อยเนี่ยอารยธรรมที่อยู่ในกำแพงนั่นแหละก็ของสยามทั้งนั้นเลย ไม่ใช่ของเขมร ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเขียนบทความอะไรที่ด้อยค่าด้อยค่าด้อยค่า ด้อยค่าว่ามันไม่เป็นจริงหรอกไอ้นี่มันเป็นชาตินิยมไอ้พวกนี้มันเขียนมาเพราะว่า ตั้งตนเป็นชาตินิยมอะไรเนี่ยก็ไปเปิดลูกให้ทางเขมรมันก็เข้ามาไอ้พวกกัมพูชามันก็เอากำแพงมาเคลม มันก็บอกว่าเรารับอารยธรรมมาจากกำแพงเฮ้ยนั่นมันกำแพงของสยามไม่ใช่ของเขมรเขมรเป็นทาสเห็นไหม น่าเกลียดมากเลย เพราะผมบอกแล้วว่าเรามีตัวตนอยู่ตั้งแต่ 5,000 ปีที่แล้วที่กระเบื้องจาน ที่กอเบื้องจานหรือว่าที่ อารยธรรมที่โนนวัดน่ะเห็นไหม ผมไม่ได้นัดกับกอเบื้องจานนะผมที่ผมบอกผมยังไม่ได้อ่านเลยไม่รู้หรอกแต่ว่าตัวอักษรมันไปปรากฏที่บ้านโนนวัดน่ะ 5-6,000 ปีที่แล้วแสดงว่าเรามีตัวอักษรใช้แล้ว เรามีความ เจริญแล้วเราถึงมีตัวอักษรใช้ได้ แล้วตัวอักษรน่ะมันก็ไม่ได้เป็นแบบ เป็นรูปแบบฮีโรกราฟิกหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับที่ต้องมานั่งแปลความหมายอะไรกันมานั่งบวกใช่ไหมหรือเหมือนกับจีนที่จะต้องเอาตัวนู้นผสมตัวนี้เอาตัวนู้นตัวนี้มาผสมกัน แล้วเวลาอ่านก็อ่านยาก ถูกป่ะแต่บ้านเราเนี่ย อ่านออกเลย อ่านออกตรงตัวปุ๊บออกเสียงได้ทุก สำเนียงในโลก นะสำเนียงในโลกจะเห็นว่านักร้องบ้านเราเนี่ยอย่าง ลิซ่าหรืออะไรเงี้ยเวลาพูดภาษาอะไรเขาก็พูดได้ สำเนียงก็เลียนเสียงได้นกกาเลียนเสียงได้หมดภาษาไทย นะ เราควรจะภูมิใจแสดงว่ามันมีวิวัฒนาการต่อเนื่องมาจนเรา มีอะไรนะพยัญชนะมีอักษรมีสระ ทำไมเราไม่ภูมิใจเรามานั่งด้อยค่าชาติตัวเองไม่มีภาษาใดในโลกหรอกที่มีออกเสียงเป็นเมโลดี้ได้นะ แสดงว่าประเทศเรานี่แหละมันพัฒนามาถึงขีดหนึ่งของมันแล้วขีดสุด คุณลองไปเปรียบเทียบกับชาติอื่นในโลกสิเราเก่งกว่าเขาตั้งเยอะ เด็กไทยไปคว้าแชมเปี้ยนโลกคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์อะไรแล้วแต่เยอะแยะไปหมดเลย เราไม่ได้ด้อยค่ากว่าพวกเขา แสดงว่าปัญญาหรือว่าวิวัฒนาการแนวคิด มันถูกฝังอยู่ใน DNA ของพวกเราศิลปวัฒนธรรมมันถ่ายทอดมามันไม่ใช่มาเพิ่ง 600-700 ปีเมื่อนี่นะ ดังนั้นเนี่ยอย่าด้อยค่าชาติตัวเองนะผมไม่นั่นน่ะเพลงชาติไทยดีอยู่แล้วนะ ดีอยู่แล้วไม่ใช่ว่าไม่ต้องร้องไม่ต้องไอ้นี่แม่งปลุกระดมปลุกระดมตรงไหนอะ อะไรมันผิดตรงไหนคุณก็แจงกันมาเป็นท่อนๆนะ อะไรส่วนไหนผิดก็รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยก็ถูกแล้วชนร้อยเผ่า ไอ้ประเทศที่แยกออกไปใหม่ๆที่ผมบอกเนี่ยก็เป็นเผ่าเดียวกับเราทั้งนั้นคุณลองตัดโคราชออกไปเป็นประเทศใหม่ดิ แต่เดิมโคราชก็เป็นจังหวัดของสยามอย่างเงี้ยเป็นต้นกัมพูชาก็เหมือนกัน กัมพูชาก็เป็นจังหวัดหนึ่งของสยามไม่ใช่เป็นไอ้นี่ผมโดนด่าปัญญาอ่อนเมื่อกี้นี้ที่หน้าไอ้นี่ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็แล้วแต่รับความจริงไม่ได้ก็แล้วแต่ นักประวัติศาสตร์เราเนี่ยแหละมันส่งรูปนะส่งข้อมูล ด้อยค่าเรารับเงินมาสังเกตดูไอ้หนังสือที่ให้ทุนไอ้พวกนักประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็จะมีอยู่เล่มไม่กี่เล่มหรอกนะไอ้เครือนี้เครือนี้เนี่ยคุณไปดูมันจะพูดเกี่ยวกับวัฒนธรรมเกี่ยวกับศิลปะแต่แม่งก็โยงเข้าเขมรหมดแล้วใครจะเขียนไอ้อวยเขมรนะก็ไปหามันได้มันก็จะให้ทุนให้อะไรอย่างเงี้ย นี่แหละทำไมหน่วยงานรัฐไม่เข้าไปตรวจสอบมัน แหมหรือว่าไอ้นักประวัติศาสตร์ที่ออกมาลุยออกมาอะไรเขมรเขมรเขมรอะไรเนี่ย มันบรรพบุรุษมันเป็นใครมันโค่นเหง้าเหล่ากอมันเป็นใคร แล้วก็ควรจะนะผมว่าเราควรจะป้องกันประวัติศาสตร์ชาติเราให้ได้ แล้วก็ควรจะออกกฎออกตำราอะไรหาข้อเท็จจริงให้เจออย่างที่ผมพยายามจะพูดเนี่ยแล้วถ้าใครแม่งพูด ผิด แจ้งข้อหาแม่งนำเข้าข้อความอันเป็นเท็จไปเลยหรือแม้แต่กระทั่งผมเนี่ยถ้าผมพูดอะไรผิดไปเนี่ยแจ้งข้อหาเลย มึงแน่จริงมึงแจ้งมาเลยผมพูดตรงๆของผมอยู่แล้วตรงไปตรงมาอยู่แล้วแล้วสิ่งที่ผมพูดผมนำพิสูจน์ได้ทุกอย่างอยู่แล้ว ผมไม่มานั่งอวยใครหรอกนะ ไม่ได้เกรงใจใครด้วยถ้ามันไม่ถูกต้องเราก็พูดไปตามที่มันไม่ถูกต้องนะ ท่านสมพรทองเขียวแชร์แล้วขอบคุณมากครับ ท่านพงศุรีพลแย้มสวัสดีครับ นะแชร์ไปเลยนะ ใครสงสัยอะไรถามได้ผมถึงบอกไงบางทีแม่งด่าผมปัญญาอ่อนหรือด่าไม่นั่นเงี้ย มันผิดตรงไหนมันก็คุยมันถามมาดิเดี๋ยวสมชายตอบให้ เอาคนนี้เอาตรงนี้เลยก็ได้ตอบสดๆเลยก็ได้คุณสงสัยอะไรคุณถามมา แล้วดูที่ว่าผมจะตอบได้ไหมหรือผมจะออกทะเล นะหรือว่าผมจะวกเข้าเขมรไหมลองดูสิ ผมไม่มีวกหรอกเพราะมันไม่มีตัวตนจะวกเข้าไปทำไม นะรามายณะได้มาจากอินเดีย วกเข้าไปเขมรก่อนจะมาไทยมันจะวกเข้าไปทำไมป่าดงพงไพรขนาดนั้นมันล้างไปแล้วนะ รามายณะแต่งขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่เมืองพระนครล้างไปยัง เขาถึงบอกอะเหมือนกับการย้ายเมืองไง ย้ายเมืองพระรามย้ายเมืองมาอยู่อยุธยาแล้วนะ มันคงเหมือนกับ การบอกเมืองทุกเมืองอะว่าอันเนี้ยเมืองพระนครเราไม่ได้อยู่แล้วนะย้ายมาอโยธยาแล้วอยุธยาแล้วพระรามมาอยู่อยุธยาแล้วนัยยะมันเป็นแบบนั้น ไปปราบมงปราบมารเป็นอวตารเทพ ไม่ได้อยู่เมืองพระนครแล้วมาตั้งเมืองใหม่แล้วนะ มันเหมือนกับที่ใครอ่ะ มีเรื่องเล่าที่เรื่องของอะไรอ่ะเจงกิสข่านเนี่ย เจงกิสข่านเนี่ยอย่าไปตีตุรกีตอนนั้นอ่ะตุรกีเป็นประเทศเข้มแข็ง ก็เดินทัพเข้าไปใส่ม้าเข้าไปตุรกีอยู่ในป้อมนี่ นะ ประมาณนี้แล้วก็พอเขาจะร้องเพลงไปนะร้อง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 ไปกี่รอบกี่รอบพอถึงจุดรอบนั้นปุ๊บ อยู่ๆวิ่งกลับกันหมดเลย นะ ตุรกีก็คิดว่า ไอ้แม่งถอยแล้วแม่งยอมแพ้แล้ว ขับม้าออกมาขับไปแต่ที่ไหนได้มันมีกองอยู่รออยู่ท่อนหนึ่ง กว่าจะไปถึงตรงตำแหน่งนั้นนึกว่าไล่ตีเขาได้ กลายเป็นต้องไปตั้งรับกลาง สมรภูมิไอ้พวกนั้นมันดักรออยู่รอบสองเขาเรียกว่ากลอุบายอะไรพวกนี้นะ บ้านเราอะ แหม นะก่อตั้งมานานเราถึงมีไอ้นี่ตำราพิชัยสงครามอะไรพวกนี้ ที่เจอของที่จีนอะไรมันก็มาเรียนรู้ทำไมมันไม่มาเรียนรู้ มีไหมล่ะ คุณดูที่ว่าประเทศไหนมีอะไรนะ กองเรือรบบ้าง มีแผนการรบตำราพิชัยสงครามทางเรือยุทธนาวีสมัยก่อนเนี่ย ดูเรือพระที่นั่งอ่ะ ประเทศไหนมี เขมรมีไหม กัมพูชามีไหมมึงไปยกยอดท่อนมันน่ะมึงดูนี่เรือสุพรรณหงส์เรือนู่นเรือนี่เต็มไปหมดเลย นะ เยอะแยะไปหมด เป็นตัวรามเกียรติ์ก็มีเยอะแยะนารายณ์บรรทมนารายณ์อะไรเนี่ยนารายณ์ทรงครุฑอะไรเนี่ยเต็มไปหมดสวยงามสง่างามเขมรมีไหม สุพรรณหงส์แม่งหน้าเป็นเป็ดเลยอ่ะตายห่าแล้ว แล้วมันก็จะบอกเขมรยิ่งใหญ่เขมรยิ่งใหญ่แล้วไอ้นั่นมันก็โอ้ยไอ้สยามเนี่ยมันขโมย ความรู้มันไปขโมยอารยธรรมมันไปอารยธรรมมันขโมยกันได้ด้วยเหรอความรู้มันขโมยกันได้ด้วยเหรอ ขโมยแม้กระทั่งกระสวยมันไปมันจะเลยเย็บผ้ากันไม่เป็นมึงบ้าปะเนี่ย แล้วมีใครออกมาแก้ต่างบ้าง เขมรบอกไทยสยามแม่งขี้ขโมยขโมยแม้กระสวยกระสวยทอผ้าทำให้มันทอผ้าไม่ได้โอ้ตายห่าแล้ว นักวิชาการพวกนี้เขมร 100% ครับอะไรก็เขมรพูดเสร็จแล้วมันก็หายไปเลยใช่นะ มันพูดแล้วมันก็หายไปมันก็อย่างที่บอกอะ อะไรก็ลงมาเขมรเขมรแม่งตีเข้าเขมรหมด ราชาศัพท์ก็ยืมมาจาก เขมร คำราชาศัพท์ที่กษัตริย์เราใช้อยู่เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาเขมร ตายห่าแล้วมึงนะเขมรไม่มีกษัตริย์กูจะไปยืมราชาศัพท์มึงมาทำมะเขืออะไรนะ อารยธรรมนั่นแหละที่ผมบอกอ่ะในกัมพูชากำแพงเอ่ยอะไรเอ่ยอ่ะนะของสยามทั้งนั้นณวินาทีเนี่ย เราอ่ะไม่เคยให้กัมพูชาแยกเป็นประเทศใหม่นะ เราให้ฉัตรไป5 ชั้นจำได้ป่ะรัชกาลที่5
กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ อย่าลืมนะครับ กดแชร์เพื่อให้ลูกหลานชาวสยามได้ฉุกคิดตื่นรู้